แม่อ้อย Channel สวัสดีค่ะ แม่อ้อย กะอยู่สวนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ฟ้าฝน ก็มืดมาแล้วจ้ะเนาะเทิงลมเนาะแต่บ่รู้ว่าจะตกบ่เนาะ ฝนขาดช่วงไปก็แล้งแล้งมาเกือบเดือนแล้วจ้ะฝนบ่ตกเนาะ อันนี้แม่อ้อยก็พามาเบิ่งบักงเงี้ยวเนาะจ้ะหรือบวบงูเนาะ ที่ปลูกไว้ มีต้นเดียวจ้ะกำลังเป็นหน่วยเนี่ยเนาะ ปลูกไว้นำกันหลายต้นอยู่จ้ะแต่ช่วงนั้นฝนเล็งนะฝนหลายเขาก็เลย ตุยไปเนาะจ้ะเนาะ แม่อ้อยก็เลยปลูกซ่อมใหม่ นี่ปลูกซ่อมใหม่นี่จ้ะกำลังขึ้นค้าง แต่บ่ทันเป็นหมาก มีที่เป็นหน่วยให้ผลผลิตได้เก็บกินนี่ก็มีต้นเดียวนี่จ้ะเนาะแต่ว่าก็มีให้หลายหน่วยอยู่จ้ะ เป็นบัก งูเงี้ยวภาษาอีสานเนาะจ้ะ ภาษากลางก็สิบวบงูจ้ะกำลังเป็นหน่วยเนาะจ้ะเนาะต้มหรือลวกกินกับน้ำพริกหรือจะผัดใส่ไข่หรือผัดใส่หมูก็ได้นะจ้ะเนาะ กินบางคนก็กินสดกับส้มตำก็ได้จ้ะแต่แม่อ้อยก็บ่เคยกินดอกเนาะอืม ผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆที่ปลูกไว้อยู่สวนจ้ะ เราก็สามารถเก็บกินได้ลดรายจ่ายเราไปหลายเนาะจ้ะเนาะ แม่อ้อยก็เลยพาพามาชมเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นผักอีตู่หรือแมงลักนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ทางนั้นก็เป็น นี่ก็ทกลกจ้ะกำลังเป็นหน่วยเนาะปลูกนิดหน่อยทางนั้นเป็นโซนของผักสาบหรือผักอีนูนเนาะจ้ะ นี่ก็ ผักอีนูนปลูกเพิ่มใหม่จ้ะเนี่ย อันนี้คือปลูกเพิ่มใหม่จ้ะเพิ่งปลูกวันที่สองที่ผ่านมาเนาะ อืม อากาศมืดครึ้มมาจ้ะมืดครึ้มมาแล้วลมเป็นคือฝนสิตกบ่รู้ว่าจะตกบ่เนาะจ้ะเนาะ แม่อ้อยก็เพิ่งออกมาสวนก็เลยมา ส่องเบิ่งบักงงเงี้ยวเนี่ยแหละจ้ะ เอาเขาขึ้นข้างกัน เนาะ อืม ดกจ้ะทุกคน ต้นเดียวกำลังให้ผลผลิตก็ดกอยู่จ้ะ บวบงูหรือบักงงเงี้ยวเนาะภาษาเหนือก็สิเอิ้น บักน้อยติน้อยงูแม่นบ่ลุง ภาษาเหนือเนาะอีสานเอิ้นบักงงเงี้ยวภาษากลางเรียกเรียกว่าบวบงูนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่อ้อยพามาชมนะคะ อันนี้ที่ที่ปลูกซ่อมนะจ๊ะกำลังขึ้นข้างเนาะ ที่ปลูกซ่อมที่เขา ตุยไปตอนนั้นเนาะ นี่กำลังขึ้นข้างจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักสาบหรือผักอีนูนเพิ่งปลูกวันที่สองจ้ะ ปลูกไว้ อันนี้ก็คือบวบงู มื้อแลงนี้ต้องได้เก็บเลยจ้ะนี่ พอเก็บแล้วนะคะเอาไปต้มกินกับน้ำพริก หรือจะกินกับส้มตำหรือผัดหรือ ใส่หมูหรือใส่ไข่ก็ได้นะจ๊ะเนาะ หน่วยงามๆจ้ะทุกคนปลอดภัยไร้เคมีนะคะ ทุกคน นี่ก็คือบักบักบวบงูหรือบักงูเงี้ยวเนาะจ้ะ